สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับผมวันนี้พบกันวันที่ ยี่สิบสองนะครับผมกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้มีสินค้ามาโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมช่วงโควิดนะครับ เป็น อี คิว นะครับผม อี คิว ของ Bema นะครับ เป็นรุ่น อี คิว สองสามหนึ่งนะครับผมสองสามหนึ่ง Pro นะครับ ตัวนี้เรานำมา ลดราคานะครับผมต่ำกว่าราคาทุนนะครับต่ำกว่าราคา รับเข้านะครับผมกับตัว ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมคอร์ส สามทางนะครับผมสามทางสองทางได้นะครับ เป็นรุ่นสองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผม เป็นงานเป็นงานก๊อปนะครับผมเป็นงานก๊อปแต่ว่าก๊อปเกรดดีนะครับเป็นก๊อปเกรด A นะครับผมมีกล่องพร้อมนะครับสภาพใหม่นะครับผมสำหรับตัวคอร์สนะครับ นี่มาลดราคาพิเศษนะครับผมสำหรับช่วงโควิดนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม test เสียงให้นะครับ ตัว อี คิว กับตัวคอร์สนะครับผมต่อผ่านนะครับผมต่อผ่าน อี คิว นะครับ เดี๋ยวจะ test ทีละข้างนะครับผม ฝั่ง A แล้วก็ไปฝั่ง B นะครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะครับผมคอร์สสภาพใหม่ น่าจะลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ นะครับผมลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับตัวคอร์สกับตัว อี คิว นะครับผม วันนี้ก็มา มาจัดโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผมเป็นสามทางนะครับจะปรับเป็นสามทางนะครับผม เบสกลางแหลมนะครับ เริ่มที่แหลมก่อนนะครับผม เสียงดีใช้ได้นะครับผมเสียงใช้ได้นะครับราคา ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับผมเป็นคอร์สสามทางนะครับผมสามทางได้สองทางได้นะครับ ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมแต่ว่าเป็นงานก๊อปนะครับผมก๊อปเกรด A นะครับก๊อปเกรด A เสียงก็ ใช้ได้นะครับผมเสียงก็ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวจะ test ฝั่ง B นะครับผมเดี๋ยว test ฝั่ง B นะครับ ไล่จากแหลมนะครับผมไล่จากแหลมก่อนนะครับ แหลมก็ใส่ปิ้งดีนะครับผม ต่อมาก็กลางนะครับ กลางก็เด่นดีนะครับผมการปรับแล้วแต่ชอบนะครับผมแล้วแต่ชอบนะเบสเบสกลางแหลมนะครับผม เบสแน่นดีนะครับ พอปรับสองข้างเท่ากันแล้วก็เร่งได้เลยนะครับผมซ้ายขวานะครับ เสียงดีนะครับผมต่อผ่าน อี คิว ของ Bema นะครับของ Bema รุ่น อี คิว สองสามหนึ่งนะครับผม Pro นะครับ เป็น Sound ยู เอส เอ นะครับผมเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับมีสติ๊กเกอร์รับประกันนะครับผมจากตัวแทนนำเข้านะครับ สไลด์ยาวสองชั้นนะครับผมสไลด์ยาวสองชั้นนะครับสามสิบเอ็ด band นะครับผม สภาพสวยนะครับข้างในไม่มีซ่อมนะครับผมแต่ว่าภายนอกอาจจะมีรอยนะครับผมมีรอยตามการใช้งานนะครับ ตัวสไลด์ยังใช้งานได้นะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับผม test เมื่อกี้แฟลตกลางนะครับแฟลตกลางไว้นะครับผม ราคา สี่พันสองร้อย นะครับผมราคา สี่พันสองร้อย นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ลงไป ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย นะครับผมลงไป ห้าพันห้าร้อย นะครับ วันนี้มาลดราคาให้นะครับผม สี่พันสองร้อย นะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับผม สี่พันสองร้อย บาทตัวคอร์ส หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมตัวคอร์ส หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม ราคาต่ำกว่าทุนแน่นอนนะครับผมราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับคอร์สนะครับผม อี คิว สี่พันสองร้อย นะครับ อี คิว สี่พันสองร้อย นะครับผม เก็บเงินปลายทางได้นะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกชิ้นละร้อยนะครับ ตัว อี คิว ร้อยหนึ่งตัวคอร์สร้อยหนึ่งนะครับผม อย่างละร้อยนะครับถ้าเก็บปลายทางนะครับผม เดี๋ยวจะลอง cut ตัว อี คิว ให้นะครับผมเดี๋ยวจะ cut ตัว อี คิว test นิดหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ชอบแหลมก็ดึงลงนะครับดึงลง แหลมจะไม่บาดหูนะครับ เป็นการแฟดกลางนะครับผม ถ้าเสียง low นะครับผมถ้าเบสแข็งนะครับ ถ้าเบสแข็งก็ cut ก้านร้อยนะครับผมจะมีอยู่ก้านร้อยนะครับ cut ลงนะครับผมถ้าเบสแข็งให้ cut ลงนะครับ ค่อยๆ cut ลงนะครับผม แล้วก็ฟังเสียงจากหน้าตู้นะครับ ถ้านุ่มไปก็ cut ขึ้นนะครับผม หาจุดที่เราชอบนะครับหาจุดที่เราชอบนะครับผม อย่าลืมนะครับผมก้านร้อยนะครับเป็นตัว cut low นะครับผม cut low ความถี่ low นะครับผมนุ่มแข็งแข็งนุ่มนะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับผมหาจุดที่เราชอบนะครับ ตัวนี้ก็มีตัวปรับ ความถี่นะครับผม ความถี่นะครับเลือกสามารถ เอา mid low ได้นะครับผมหรือเอา mid high ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นติด high นะครับผม หรือจะเอาไฟฝั่งขวานะครับผมไปปรับไปฝั่งขวาก็จะเป็น ติด low นะครับ ฟังจากเสียงโทรศัพท์ ลำโพงโทรศัพท์อาจจะ ความถี่อาจจะไม่ค่อยออกนะครับผมต้องต่อเข้าแอม ต่อเข้าขยายใหญ่นะครับผมเข้าเครื่องเสียงใหญ่นะครับ หรือไม่งั้นก็ใช้หูฟังนะครับผมใช้หูฟังฟังนะครับ ถึงจะรู้ ความความต่างนะครับผม ลองใช้ลองใช้หูฟังนะครับผมถึงจะรู้ความต่างนะครับ หรือไม่ก็ต่อเข้าแอมเครื่องเสียงนะครับผมเครื่องเสียงใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว cut นะครับผม cut low cut กลางนะครับ ถ้าเราไม่ cut ก็กดปุ่มออกนะครับผม เบสแน่นใช้ได้นะครับผมกลางดีนะครับแหลมใสนะครับผม ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับตัว cross นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัว อี คิว สี่พันสองร้อย นะครับผม อี คิว สี่พันสองร้อย นะครับเป็นงาน ยู เอส เอ นะครับผมเป็นงาน Sound ยู เอส เอ เป็นของแท้นะครับเบมาก็จะเป็น ยู เอส เอ นะครับผม จะไม่ใช่งานก๊อปนะครับไม่ใช่งานก๊อปนะครับผม มาตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายวันนี้จะเป็นของ pre นะครับ pre cross นะครับผมของมงคลซาวนะครับ ตัวนี้ของพวกกันนะครับผมมาฝากรีวิวนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผม สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับ เป็น cross สี่ทางนะครับผมเป็น cross สี่ทางของ มงคลซาวนะครับผมมงคลซาวสิงห์บุรีนะครับ ข้างหน้าต่อไม้ได้สองตัวนะครับ ต่อไม้ได้สองตัวนะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี low มีกลางมี horn นะครับผมแล้วก็มีแหลมนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลายเข้านะครับผม line in นะครับ สามารถต่อได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแล้วก็ jack phone นะครับ สำหรับตัว pre cross นะครับผม pre cross สามารถเปรียบเสียบปลั๊กสองร้อยยี่สิบได้เลยนะครับผม ด้านหน้าจะมีไฟนะครับผม เป็น cross สี่ทางนะครับผม pre cross สี่ทางนะครับ pre crossover ซี วาย นะครับสี่ทาง สำหรับวันนี้ก็มาประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับผม ยี่สิบสองนะครับกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผม วันนี้มาลดราคาพิเศษนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆงบน้อยนะครับผมก็จัดราคาโปรโมชั่นไปนะครับนานๆจัดทีนะครับผม สำหรับร้านเครื่องเสียงสุทินซาวอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับผมสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับลูกค้าสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม โทรมาทิ้งที่อยู่ได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับ เบอร์โทรทางร้านนะครับผมหรือว่าไลน์ไลน์มาก็ได้นะครับไลน์มาทิ้งที่อยู่ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม Facebook สุทินซาวนะครับ YouTube ชื่อเดียวกันนะครับผมสุทินซาวนะครับ Facebook YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ